พูดดีๆเดี๋ยวกูสับล้อได้เลย
ลองดูดิลมตึงๆโดนหน้าผากเองนะ คุณใช่ไหมครับที่ว่าให้ผม มาวันนี้คุณใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นคนโทรไปครับ
แล้วคุณจะไปไหนไม่ทราบครับผมถามว่าคุณจะไปไหนไม่ทราบครับ
ผมจะเดินทางไปประกาศข่าว
โลเท่าไหร่ครับ
อะไร
ประกาศข่าวครับ
ประกาศข่าวครับไปประกาศข่าวประชาสัมพันธ์
โอ้ยขายไม่ได้หรอกฮะประกาศข่าวโล 3,000 ขายไม่ได้ฮะ บ้านผม60 บาทขายกันตลาดปิดก็ไม่หมดฮะ
บ้าเปล่าเนี่ย
แล้วไม่ทราบว่า คุณไป จะไปกันกี่คนไม่ทราบครับ
ผมไปสองคนครับมีผมแล้วก็ ไอ้จงอาง
กัดไหมฮะ
จงอางนี่กูไม่ใช่งู ชื่อนี่ชื่อจงอาง
อ๋อคุณนี่ชื่อจงอาง ทีนี้การเดินทางบริการเต็มที่นะฮะ
ค่ารถแพงไหมน้อง
ไม่แพงครับผมคิดราคายุติธรรมครับ คนละ100ต่อ1วันนะฮะ
คนละ100ต่อวัน
ครับคุณไปกี่คนครับ
ไปสองคน
ไปสองคนก็ต้องจ่าย 300นะครับเพราะผม
ผมคน เฮ้ย แล้วว่ามึงเจ้าของรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมเนาะ
เอา ทำไมไปเหรอก้อยครับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับ3 คน ตึนนับไปครอบตา เรา3 คนกันตาม300เพราะว่าคนละ100
เฮ้ย คือมึงอันเข้าใจผิด
ในแหลมพิษเวลา เงี้ย3 คนนะ
สามคนนั้นถูกแล้วแต่ว่าคนโดยสารนั้นเราไปกันสองคนถึงมึงนั้นเป็นเจ้าของรถเราไม่นับว่าคน
แต่นะว่าผมมานะกันแล้ว เพราะคนเราอย่าดูถูกอย่างไรคนแต่ภายนอกก็ไม่ชอบ
ไปกันอื่นว่าไปกูว่า รถต่างหากใหญ่ไม่ใจห้าไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวเราเครื่องรับจ้างกันลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา พอซาตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเป็นไปกันอื่นต่อเดียว3 คนนี้กูจนตายทีที ลองแล่ตาลองแล่ตา
ไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
ก็ไป แต่ว่าเราก็ต่อรองค่ารถ นะ ก็ต่อรองค่ารถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละ150
คำ300ลาวนี่
กันนั้นเลย
ไปก็ไป
ตกลง300เตือนใจ
เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวครับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงอะไรเสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันในจบ300การรถเตือนเสียนะ กับตุกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่แต่ใครอะครับ
ไอ้เรื่องเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ แต่เจ้าก้องรถมาเก็บแก่ผู้โดยสารการน้ำมัน ปลาอ้อนพอได้เจียงกินกู มึงป่าปลาไปทำไมเนอะ ไว้แควกเนื้อเปล่าได้ กูตามเล็ด เล่งปรีดปรีดคนก็นับตื้อปลากันไปไอ้โบ มีปลาดีมึงมีปลามึงไปเจอกวันคนตาย เวลามึงกวันก็ตายมึงก็ต้องขึ้นศาลกูก็ยอมขึ้นศาลดีว่าขึ้นเบน เหลือดไปดิ คนเราขึ้นศาลมีไร่ล้านไม่ใจติด แต่ว่าขึ้นเบนทำใจยังกี่ร้อยล้านแล้วกันลุ่นวานและติดตึงรังก้อยนั่นแหละ ไอ้ห่าเลือดไปดิ
ตอนนี้นายบองล่านี่ไปในป่าปลาตลอด
ป้าปลาตลอดครับก้อยแรกไม่รู้ความกูควันหัว ลิโทกูลานหัวโปก กูจวกม่อม แต่มาในอาใจไม่ใจโตตื้อปลาแบบนี้
จอย
ตานโดนเลย ตานก็ไม่จับโบตื้อปลาก็จับโบตื้อปืนโดไงปลาก็ไม่จับมันแต่เด้ดำมันเด้ไม้ป่ายุง แม่มันแหลนตึงตรงลุงแล้วก็ยังตามไปครูกูบอยโรจ้ะ ได้ตายเอิงเลย อย่าแล่งแล่งกับคนบากว่างมึงแล่งกว่างกับวานดีว่า ปูดจ้าบาบาตั้งปีละลมนี่กำปัดเลย ทีนี้คนเรามั่มพอคิดแน่กับจ้างความดีเราตื้อปลาดีว่าตื้อปลา
นายพูนนี่ตื้อปลาไปในแคว้นปลาตลอด
แคว้นปลาปลอดภัย ผมป่าปลาตลอด ผมควันคอปลาจะเล่นตั้งอยู่ไล่คนแล้ว ไอ้โบแกร่งงั้นกูแหละแข็งหนักหน้านะ
ที่นี่ลูกของนายพูนนี่ถือว่าสำเร็จ
จำเร็จกับเล็กทำให้ดื้อกันเต่ากับว่าจำเร็จเต่าอันนี้ มาถึงลูกผมลูกเจ้าไม่เคยตามพัว ลูกเจ้าผมไม่มัวมันลูกคนอื่นลูกเพื่อนก็ตามพัวไม่ลูกเราไม่เคยตามแต่งงานตั้งปีไม่เหมือนลูกไก่บางคนได้ตามพัวปีมึงแรงไงจัดแต่ว่าลูกกู เนี่ยกูรีรู้ทำน้ำจิ้มจะเจอเดือน มึงงั้นมาแรงไอ้ตึ้งกูจะไอ้ปอกูเจียงตึ้งดิ ว่าลูกไอ้บองล่ามันตามพวกมึงแรงเลย แล้วว่าลูกมึงตามพวกจริงอ่ะไอ้ลูกกูตามพวกแล้วนักหัวก็ ลูกกูตามพวกก็สั้นเคยไปอุ้งวัน1 กิโลแล้วกูตามเลย กูตามเลยจอปนักหน้าเหลืองเปือนกึ่นกึ่นแม่เอ้ย ไอ้โบ้กวดลังก็เมื่อไหร่ไร ไอ้พ่อเรือว่าลูกเคยตามพวกก็จักคนแล้วไม่ยอมนอนกันแล้วกลางคืน ได้ไม้ไผ่คนอันแล้วเดินหลากตามยาวเดิน จอยก็อีก้อยว่าในหลุมเร็วๆก็ได้แรงเรื่องเปือนก็ ร้านก็ได้จักราย คนประนี้ก็ไม่ได้มั่วเรื่องเปือนอยู่เมื่องั้นจะปวนในเจียงง่ายก็โยกันด้วยความ